ครับ
พูดถึงตัวเองหน่อยตอนนี้อนาคตกับวงการฟุตซอล
คือ ก็ตอนนี้ก็ฟุตซอลก็ก็ยังผมก็ยังยังยังที่อยากจะเล่นฟุตซอลอยู่ครับตอนนี้ ครับ
แล้วตอนนี้เปลี่ยนมาซ้อมฟุตบอลบ้างแล้ว
ครับ
มีข่าวจะเซ็นกับกระบี่ที่มองไงบ้างครับ
ก็ผมแค่มาเตรียมร่างกายครับเพื่อแบบให้ร่างกายมันดีครับไม่ได้ไม่ได้พักไปนานอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ฟุตซอลแบบเปิดเร็วๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันได้มีลีกได้ต่อเนื่องกำลังพัฒนาไปได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีโอกาสไหมพี่ที่จะเปลี่ยนมาเล่นฟุตบอลใหญ่
ถามว่ามีโอกาสไหมก็ ก็พอมีโอกาสนะครับ แต่ถ้าฟุตซอลเปิดเร็วขึ้นหรือว่าอะไรขึ้นก็ก็ไม่แน่ครับครับผม
ครับตอนนี้กระบี่เขาออกข่าวว่าอยากได้พี่ประมาณ เจรจาอยู่ตรงนี้ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
พี่มองตรงนี้ว่าไงบ้างฮะ
ก็อันนั้นก็ก็ได้ก็เคยคุยกันนะครับแล้วก็ รอให้ผู้ใหญ่เขาตกลงกันอีกนิดนึงครับว่าว่าว่าจะไปหรือไม่ไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็รอดูทางนู้นเลยครับ
แต่ว่ากับท่าเรือนี่ก็คือมาเรียกความฟิตเฉย
ครับผมก็มาเรียกความฟิตแล้วก็เตรียมสภาพร่างกายครับ ครับผม
โอเคครับผม
ครับ